มาถึงช่วงสนทนาพิราบคาบข่าวอย่างที่บอกนะคะ ว่าช่วงนี้ทางททท.เขาจะชวนไปปลุกกระแสการท่องเที่ยวช่วงปลายปีค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นช่วงปลายปีนี้ปฏิทินการท่องเที่ยวที่เป็นไฮไลท์แล้วก็กิจกรรมที่น่าสนใจจะมีอะไรบ้างวันนี้เราจะได้ร่วมพูดคุยกับคุณมัณฑนาภูธรารักษ์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่ตอนนี้อยู่กับเราในรายการแล้วด้วยต้อนรับผอ.เข้าสู่รายการนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 ลืมถามผอ.เลยว่าเราจะพูดใต้หรือพูดกลางดีคะ
เอาภาษาสากลเลยไหมคะ
โอเค <laughs> ภาษากลางเลยละกันนะคะพอค่ะต้องเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาโดยเฉพาะย่านใจกลางเมืองเนี่ยมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะมากเลย
ได้ค่ะ
ส่วนใหญ่กลุ่มนักท่องเที่ยวหลักของหาดใหญ่เนี่ยคือกลุ่มไหนแล้วเขามาเนี่ยเขามาท่องเที่ยวอะไรบ้างคะ
นักท่องเที่ยวกลุ่มหลักจริงๆที่เราเห็นหนาตามากเนาะในทุกวันหยุดสุดสัปดาห์ก็ดีหรือว่าวันปกติทั่วไปก็ดีเราจะเห็นนักท่องเที่ยวต่างชาติเป็นหลักนะคะ
อืม
ค่ะ
เพราะว่า ทางมาเลเซียก็ดีสิงคโปร์ก็ดีอย่างเงี้ยค่ะในประเทศใกล้เคียงเราเนี่ยเขาก็
อืม
ปักหมุดให้หาดใหญ่สงขลาเนี่ยเป็นเมืองน่าเที่ยวที่ใกล้เขาที่สุดแล้วนะคะก็จะเดินทางมาสะดวกด้วย
อืม ค่ะ อืม
ทั้งทางรถยนต์นะคะหรือว่าจะบินมาอย่างเงี้ยค่ะใช้ลัดฟ้ามาแป๊บเดียวก็ถึงแล้วแล้วก็
ใช่
ค่ะ
จะไม่แปลกที่เราจะเห็นนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียซึ่งเป็นเพื่อนบ้านใกล้เคียงกันกับนักท่องเที่ยวสิงคโปร์อินโดเนี่ยเข้ามาในพื้นที่เรามาก
อืม ค่ะ
จับจ่ายใช้สอยช้อปปิ้งเรื่องของการกินอะไรต่างๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนักท่องเที่ยวไทยเราก็ไม่ได้บางตานะคะนัก
อืม
ค่ะ
ท่องเที่ยวไทยเราก็ยังเดินทางเข้ามาทำกิจกรรมในพื้นที่ค่อนข้างมากเหมือนกันสัดส่วนก็ต่างกันแค่นิดเดียวก็คือ 60-40
อ
นะคะเป็นนั
อืม
ืม
กท่องเที่ยวต่างชาติ60คนไทย40อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะหลักๆก็คือมาเที่ยวมากินแล้วก็
อืม
มาเที่ยวมากินมาพักค่ะ
มาพัก
อืม
อืม
แล้วก็ไปต่อ
ค่ะ
อืม
อย่างช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าอยู่ในช่วงของปลายปีแล้วอีก 2เดือนนี่ก็จะเป็นในช่วงของปีใหม่แล้วใช่ทางด้านของทททเรามีมาตรการในการส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวยังไงบ้างคะในช่วงปลายปีนี้
ใช่ ส่งท้าย
ค่ะในช่วงปลายปีก็เป็นนโยบายของรัฐบาลอยู่แล้วนะคะท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินเนี่ยท่านก็ได้มอบนโยบายเรื่องของการทำตลาดแบบ Quick Win
อืม
ค่ะ
นะคะในทุกพื้นที่ที่ททท.ดูแลอยู่นะคะ
ค่ะ
เราก็ในห้วงเวลาที่เหลืออยู่เราก็คาดว่าเราจะต้องทำกิจกรรมที่เป็นกลยุทธ์เด็ดๆนะคะเช่นในเรื่องของการเพิ่มค่าใช้จ่ายจำนวนนักท่องเที่ยวนะคะให้เขาได้ใช้จ่ายได้มากขึ้นเราก็จะ
อืม ค่ะ อืม
ค่ะ
ต้องมีกลยุทธ์ในเรื่องของการจัดกิจกรรมที่เพิ่มระยะเวลาพำนักของนักท่องเที่ยวเข้าไปนะคะจากที่เราเคยจัดงานเทศกาลอะไรต่างๆกิจกรรมต่างๆเนี่ย
อืม
1-2 วันเนี้ยเราก็จะเพิ่มระยะเวลาเข้าไปให้มากขึ้นเพื่อจะได้ตรึงนักท่องเที่ยวให้เขาได้อยู่กับเราได้นานขึ้นใช้จ่ายได้มากขึ้นค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งอีกกลยุทธ์หนึ่งเราก็หวังว่าเราจะมองหากลุ่มใหม่ๆเข้ามานะคะตลาดใหม่ๆเช่นในกลุ่มของ Gen Me
ค่ะ
เราเคยได้ยิน Gen X Gen Y Gen Z ใช่ไหมคะเราก็แบ่งไปตามเพศตามวัยตามช่วงอายุแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเป็นพฤติกรรมใหม่ของนักท่องเที่ยวที่เราจะเห็น
แซ่บค่ะ อืม ค่ะ
แปลกไปจากเดิมนั่นก็คือ Gen Me ก็คือในการตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของตัวเองมากขึ้นนะคะในความเป็นตัวตนของคน
อืม
gen นี้เนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนเช่นทรงผมหน้าตาพฤติกรรมอะไรต่างๆก็จะเฉพาะอัตลักษณ์เข้าไปอีกนะคะ
ค่ะ อืม อื ม
เหมือนกับให้ตอบโจทย์กับความต้องการของนักท่องเที่ยวมากขึ้น
ให้ตอบโจทย์
Quick Win ก็คือมาตรการส่งเสริมการท่องเที่ยวในระยะเร่งด่วนนั่นเอง
ค่ะ ระยะเร่งด่วนกระตุ้นแล้วก็ให้เกิดเห็นผลไวนะคะ
อืมค่ะทีนี้อย่างคำเนี้ยได้ยินมาบ่อยมากในระยะหลังก็คือคำว่า
อืม
Soft Power
ค่ะ
ค่ะ
ในมุมมองของททมองว่าหาดใหญ่เนี่ยอะไรคือ Soft Power แล้วเราสามารถนำมาเป็นจุดขายในการท่องเที่ยวในพื้นที่ยังไงบ้างคะ
ค่ะ เท้าความไปถึงซอฟต์พาวเวอร์ก่อนที่เรากำลังปั้นเรื่องของ
ค่ะ
5F นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแฟชั่นเรื่องของ
อืม
food เรื่องของฟิล์มเรื่องของ festival เรื่องของ flight โดยมีการพ่วง Fish and Firm เข้าไปด้วยอย่างเงี้ยนะคะเราก็มองว่าในพื้นที่ของจังหวัดสงขลาไม่เพียงแต่หาดใหญ่นะคะในพื้นที่ของจังหวัดสงขลาเราเนี่ยเรามีในส่วนของ
ค่ะ อืม
5F มากน้อยแค่ไหนแล้วอะไร F ไหนที่เป็นตัวดึงดูดจริงๆที่เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของพื้นที่จริงๆนะคะที่โดดเด่นแล้วก็แตกต่างจากพื้นที่อื่นของเราก็ในเรื่องของอาหารที่ชูขึ้นมาเห็นชัดเจนเ
ค่ะ
โดดเด่นมาก
พราะเราจะมีกลุ่มที่ชื่นชอบในเรื่องของอาหารการกิน
ค่ะ
เนื่องจากว่าเราเป็นเมืองพหุวัฒนธรรม
อืม
มีทั้งพุทธจีนอิสลามอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารที่เป็นอาหารมุสลิมเราก็พร้อมที่จะรองรับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ได้
ค่ะ
ค่ะ
อาหารจีนที่ค่อนข้างจะขึ้นชื่ออยู่แล้วนะ
อืม
อืม
ค่ะ
คะเรามีภัตตาคารหรูหราหลายแห่งเลยนะคะ
ค่ะ
ใช่
อาหารก็อร่อยแล้วก็แต่ละภัตตาคารเนี่ย ราคาก็เบาๆไม่ได้หนักนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นราคาที่นักท่องเที่ยวทั่วไปสามารถจับต้องได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็รสชาติก็อร่อยแล้วถ้าเรามาดูในเรื่องของ
อืม
story ที่มาของแต่ละร้านเนี่ยรับรองเลยว่านักท่องเที่ยวจะทึ่งแล้วก็อึ้ง
ค่ะ
คือร้านแต่ละร้านเนี่ยสืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นคุณทวดคุณปู่คุณพ่อนะคะมาถึงเจนหลังๆคือไม่ต่ำกว่า50ปีในการ
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
ที่จะรังสรรค์เมนูอาหารให้กับนักท่องเที่ยวได้รับประทานกันนะคะก็ถือว่าเรื่องของอาหารของเราเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ชูโดดเด่นมากไก่ทอดหาดใหญ่เอ่ยอะไรเอ่ย
อืม
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
อืม
นั่นนะคะ
แทบจะบอกได้ว่าเป็นตำนานความอร่อยก็ว่าได้ของ
อืม
ใช
แต่ละร้านแล้วก็จะเห็นได้ว่าในหาดใหญ่เนี่ยมีร้านที่เป็นร้านเฉพาะที่เขาสามารถเข้าร่วมได้อย่างเช่นนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียส่วนใหญ่ก็จะเป็น
่ ค่ะ
มุสลิมก็จะมีร้านอาหารมุสลิมที่ฮาลาล
ใช่ค่ะ
รองรับกลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้อยู่แล้วอันนี้คือผอก็เลยมองว่ากลายเป็น
ค่ะ
ซอฟต์พาวเวอร์อีกจุดหนึ่ง
อืม
ค่ะ
ของจังหวัดสงขลานั่นก็คือเรื่องของอาหารการกินนั่นเอง
ที่สามารถตอบโจทย์ให้กับนักท่องเที่ยวได้ทุกกลุ่มค่ะ
อืมค่ะอย่างช่วงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นกันแล้วว่ามีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเนี่ยเดินทางเข้ามาแล้วในส่วนของทททเองอะค่ะเราได้มีการเตรียมแผนในการจัดทำปฏิทินการท่องเที่ยวเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ไว้ยังไงบ้างคะ
อืม
ค่ะโดยปกติแล้วเนี่ยหน่วยงานผู้จัดงานกิจกรรมต่างๆเนี่ยก็จะเป็นทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนนะคะโดยมีการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ให้การสนับสนุนในการจัดงานต่างๆรวมไปถึงในเรื่องของการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลไปยังพันธมิตรของเราทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วยนะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
คะเพราะฉะนั้นปฏิทินท่องเที่ยวในแต่ละเดือนเนี่ยทท.ได้รวบรวมไว้จากหน่วยงานต่างๆนะคะเราก็ได้ประชาสัมพันธ์ไปยังนักท่องเที่ยวเหมือนอย่างในเดือนนี้เราก็มีกิจกรรมที่หลากหลายเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
ในแต่ละเดือนเนี่ยมีทุกสัปดาห์
อืม
ในแต่ละสัปดาห์ก็กระจายกระจายกันไปนะคะ2วัน3วันเงี้ยจะมีทุกงานเลยนะคะเพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
เดือนหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า15งาน
อ
อืม
เยอะมากจริงๆนะคะเราจัดกันมาทั้งปีเนี่ยลองคิดดูนะคะว่าขั้นต่ำเนี่ยถ้าเดือนละ15งานเนี่ย12เดือนจะกี่งานนะคะเพราะ
ืม
ค่ะ
ฉะนั้นเราถือว่า จังหวัดสงขลาของเราเนี่ยเป็นเหมือนเมืองแห่งอีเวนต์ไปแล้วนะคะ
อืม
ค่ะ
ที่ทำให้นักท่องเที่ยวที่เขาเดินทางเข้ามาเนี่ยเขาเกิดความไม่จำเจ
อืม
มีความตื่นตาตื่นใจอยู่ตลอดเวลานะคะ
อืม
ค่ะ
อยากที่จะเข้าร่วมกิจกรรมตลอดเวลาแล้วอีกอย่างหนึ่ง pain point ของเราก็คือว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มเดิมๆที่เดิน
อืม
อืม
ทางท่องเที่ยวซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งถ้าเราสามารถผูกใจเขาได้เช่นเขาเข้ามาในพื้นที่แล้วเขาสามารถทำกิจกรรมที่เขาชื่นชอบแล้วมันไม่ซ้ำซากจำเจเนี่ยก็ถือว่าเราสามารถจะผูกใจกับเขาได้ไปอีกนานค่ะ
ค่ะ อืม
อืมเห็นปฏิทินแล้วแน่นไม่ไหวถ้าแบบเป็นพูดภาษาทั่วไปคือเที่ยวกันไม่ทันเลยก็ต้องวางแผนกันดีๆว่าเราชื่นชอบกิจกรรมหรือว่าการท่องเที่ยวแบบไหนหรือว่าอิเวนต์แบบไหนแต่ว่า
อืม ค่ะ ใช่ อืม
อีกกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์หน้านั่นก็คือช่วงของเทศกาลถือศีลกินเจก็อยู่ในปฏิทินการท่องเที่ยวด้วยอันนี้เป็น
ค่ะ
อยู่ด้วยค่ะ
ยังไงบ้างคะผอ
เทศกาลถือศีลกินเจเนี่ยถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองที่ดีเลยนะคะเพราะว่าเราจัดเป็น
ค่ะ
กิจกรรมที่ทำประจำทุกปีและก็ไม่ใช่แค่หน่วยงานเดียวที่จัดขึ้นคือพร้อมใจกันจัดทั้งเมือง
ค่ะ
ใช่
พูดเลยนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นทางศาลเจ้าโรงเจเต่าบ้อเกงนะคะที่เขาจัดอยู่เป็นประจำทุกปีหรือว่าสมาคมเมตตาธรรมพระ
อืม ค่ะ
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 โพธิสัตว์กวนอิมนะคะศาลเจ้าเทพนาจา แล้วก็มีทางหน่วยงานภาคเอกชนก็คือสมาคมสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลาก็มีการจัดงานด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะปี
อืม
ค่ะ
นี้เนี่ยตั้งแต่วันที่ 14 ไปจนถึงวันที่ 24 นะคะก็สามารถที่นักท่องเที่ยวก็สามารถเดินทางเข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราได้ทุกพื้นที่เลยวันนี้เราไปทานเจ
ค่ะ ช่วง10 วัน อืม
ตรงสวนหย่อมสุภสารรังสรรค์เอาพรุ่งนี้เราไปทานเจที่โรงเจเต่าบ้อเกงเราก็สลับวนไปได้อย่างนี้ค่ะรับรองไม่
ค่ะ
ค่ะ
ซ้ำแล้วก็อาหารแต่ละพื้นที่ที่จัดขึ้นเนี่ยรสชาติค่อนข้างอร่อยเรา
ค่ะ
อืม
จะลืมความรู้สึกที่เราเคยทานเจในสมัยเดิมๆเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วว่ามันค่อนข้างจืดแล้วก็มีแต่ผักอะไรอย่างนี้นะ
อืม
ใช
คะแ
ค่ะ
่
ต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยทุกอย่างได้รังสรรค์ได้ประยุกต์เมนูขึ้นมาค่อนข้างจะใกล้เคียงกับอาหารที่เราทานอยู่ทุกวันนั่นแหละค่ะในเรื่องของรสชาติเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เคลมเลยนะคะว่าอาหารเจของหาดใหญ่เรานะคะรสชาติอร่อย
ค่ะ นี
และที่
ค่ะ
่
สำคัญงานก็จัดยิ่งใหญ่ทุกปี
ยิ่งใหญ่ทุก่ปีค่ะ
ใช นี่
อืม
กิจกรรมมากมายนะคะ
ผอ
ค่ะ
สายมูก็ไม่ควรพลาดนะคะเพราะว่า
ค่ะ
จะมีกิจกรรมบูชาดาวนพเคราะห์ต่างๆก็มีเทกระจาดมีเลี้ยงอาหารเทพมีทุกอย่างเลย
อืม ค่ะ
เยอะมากก็
ค่ะ
ฟัง
คือแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ศาลเจ้าเขาจะกำหน่ดอิเวนต์ขึ้นมาเลยก็คือสามารถเลือกที่จะไปร่วมกิจกรรมได้เลย
ใช อืม
ใช่ค่ะ
อย่างที่บอกว่าไม่จำเจแน่นอนทั้งกิจกรรมทั้งในเรื่องของอาหารแน่น
อืม
ค่ะ
แน่นอนทีนี้ทางด้านของทททเองอะค่ะเราได้คาดการณ์มูลค่าการท่องเที่ยวในช่วงของการจัดกิจกรรม
ค่ะ
เทศกาลกินเจในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่เนี่ยเราคาดว่าเม็ดเงินที่จะเข้ามาหมุนเวียนในพื้นที่เนี่ยจะสักเท่าไหร่ได้คะ
ค่ะตามคาดหมายนะคะใน 9 วัน 10 วันที่จะถึงนี้นะคะคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวต่างประเทศและก็ชาวไทยเนี่ยเดินทางเข้ามาร่วมกิจกรรมเทศกาลถือศีลกินเจแล้วก็ท่องเที่ยวในพื้นที่รวมไปถึงเมืองรองต่างๆที่อยู่ใกล้
ค่ะ
ค่ะ
เคียงเราด้วยนะคะ
อืม
น่าจะไม่ต่ำกว่า 100,000 คน
โอ
อื
คาดว่าจะสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวได้ไม่น้อยกว่า500
ม้
ล้านบาทค่ะ
อืมอันนี้คือในช่วงของเทศกาลถือศีลกินเจ
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ถ้าภาพรวมทั้งปี 66นี้ล่ะคะผอ
อืม
ภาพรวมทั้งปี 66 ตอนนี้ข้อมูลยังไม่นิ่งมากนะคะก็
ค่ะ
มองเป็นตัวเลขคร่าวๆว่าตอนนี้เราก็กระเตื้องขึ้นมาเยอะหลังจากที่เราได้
อืม ค่ะ
ผ่อนคลายสถานการณ์ต่างๆลงนะคะ
อืม
ก็พยายามที่จะตั้งเป้าไว้ว่าต้องไม่น้อยกว่าปีล่าสุดของก่อนเกิดสถานการณ์โควิดนั่นก็
ค่ะ
อืม
คือปี 2562
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
อืมนะคะก็ต้องรอติดตามแต่เห็นได้ชัดว่าบรรยากาศการท่องเที่ยวในพื้นที่เนี่ยคึกคักขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
อืม ค่ะ
แน่นอนว่าก็จะเกิดการหมุนเวียนในเรื่องของเม็ดเงินแล้วก็เศรษฐกิจในพื้นที่อย่างแน่นอน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
สัปดาห์หน้าเนี่ยจะเป็นช่วงเทศกาลถือศีลกินเจถ้าหลังจากเทศกาลถือศีลกินเจไปแล้วเนี่ยปฏิทินการท่องเที่ยวมีกิจกรรมอะไรที่เป็นไฮไลท์อีกบ้างคะ
แน่นอนค่ะเรายังมีกิจกรรมที่รอนักท่องเที่ยวอยู่นะคะนั่นก็คือ
ค่ะ
ค่ะ
เทศกาลลอยกระทง
แน
อ๋อใช่พฤศจิ
นะคะ
่
กาย
ใช
เราอย่า
่
น
เพิ่งลืมนะคะเรายังมีอีกกิจกรรมใหญ่เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
กิจกรรมลอยกระทงซึ่งแต่ละภูมิภาคเนี่ยก็จะมีไฮไลท์ของตัวเองนะคะว่าจะไฮไลท์ไปอยู่ที่จังหวัดไหนนะคะใน
อืม ค่ะ
ค่ะ
ส่วนของสงขลาเราเนี่ยทุกปีเราก็จัดกันอยู่ในทุกพื้นที่อยู่แล้วนะคะหน่วยงานทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเทศบาลตำบลเทศบาลเมืองเทศบาลนครอะไรต่างๆเขาก็จัดกิจกรรมนะคะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็มี
ค่ะ
นักท่องเที่ยวเขาชื่นชอบอยู่แล้วลอยกระทงเนี่ยโห
อืม ค่ะ
นะคะร้องเพลงได้ด้วยนะคะ
อือฮึ
นักท่องเที่ยว
ลอยลอย
กระทง
ใช่
กระทง
<chuckles>
เพลงนี้คือเพลงที่แบบว่านักท่องเที่ยวเขาจะแบบสนุกแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะร้องตามไปด้วยได้นะคะเราจะเห็น่
ใช
อืม
ว่าในทุกๆงานไม่ใช่ช่วงเทศกาลลอยกระทงนะคะแม้แต่งานเลี้ยงต่างๆที่มีนักท่องเที่ยวต่างประเทศเข้ามาเนี่ย
อืม
เราก็จะนำเสนอเพลงนี้แหละเขาก็จะมาร่วมสนุกกับเราก็ถือว่า
ใช่
มันเป็นอะไรที่อยู่ใน inner ของทุกคนอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ใช่เพราะว่า
เนี่ยก็
ความเป็นไทย
คำแรกของการร้องเพลงไงอย่างน้อยมันก็เป็นการสอดแทรกความรู้ให้กับนักท่องเที่ยวไปด้วยว่า
ใช่ ค่ะ
วันเพ็ญเดือน 12
เดือน 12
ค่ะ
อย่างน้อยนักท่องเที่ยวก็จะรู้ว่าอ๋อวันเพ็ญเดือน12เป็นวันลอยกระทงของไทยก็จะเห็นว่ากิจกรรมการท่องเที่ยวของเราก็จะมีความสอดคล้องกับวิถีชีวิตแล้วก็ภูมิปัญญาของคนในพื้นที่อยู่แล้ว
ค่ะ อืม อืม ใช่ค่ะโดยเฉพาะเนี่ยหลังจากนี้ก็จะมีปีใหม่อีก
อืม ใช่
ยาวไปจนถึงสิ้นปีเลย
สงกรานต์อีกอะไรอีกโอ้โฮนะคะ
ใช่ค่ะทีนี้ถามผอสักหน่อยค่ะในฐานะที่เราเป็นหน่วยงานด้านการท่องเที่ยวเรารู้สึกยังไงบ้างคะหลังจากที่เราได้เห็นบรรยากาศการท่องเที่ยวในหาดใหญ่เนี่ยเริ่มกลับมาคึกคักมากขึ้นแล้วค่ะ
ก็ดีใจแทนผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ดีใจกับภาคประชาชนด้วยเพราะว่าเราจะได้มีช่องทางในการ
อืม ค่ะ
ประกอบอาชีพนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะแล้วก็ได้มีรายได้อย่างน้อยเนี่ยเรามองเห็นว่าเด็กเปิดเทอมนะคะลูกเต้าเปิดเทอมเราก็มีค่าเทอมไปนะคะเรามีเงินค่าขนมให้ลูกไปทานที่โรงเรียนอันนี้มันมองในครัวเรือนก่อนนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ ในกลุ่มของชุมชนท่องเที่ยวเองเนี่ยเขาก็จะได้ทำกิจกรรมได้อย่างต่อเนื่องนะคะเพราะว่ายังมีอะไรอีกมากมายที่ชุมชนท่องเที่ยวเขาอยากนำเสนอให้กับนักท่องเที่ยวเข้ามาในบ้านเขานะคะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวเรื่องของอาหารการกินเรื่องของอะไรต่างๆเรา
อืม
อืม
ก็ได้ลุกขึ้นมาขับเคลื่อนชีวิตประจำวันของเราได้อย่างปกติขึ้นอันนี้ก็คือเป็นความรู้สึกว่าตื้นตันใจนะคะว่าทุก
อืม
ค่ะ
คนยิ้มได้นะคะทุกคน
อืม
อืม
สามารถประกอบอาชีพได้มีรายได้นะคะแม้ว่าในกระแสโลกปัจจุบันเนี่ยเรื่องของเศรษฐกิจค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคมีข้อจำกัดเยอะแต่เราก็สามารถที่จะดำรงชีพอยู่ได้ในสถานการณ์อย่างนี้นะคะ
ค่ะ อืมถือว่าเป็นโอกาสที่ดีด้วยที่
อืม
ค่ะ
แต่ละพื้นที่ได้มีโอกาสโชว์แล้วก็แสดงศักยภาพของตนเองให้กับนักท่องเที่ยวทั้งในพื้นที่แล้วก็ต่างพื้นที่ได้รู้จักก็ถือกับเป็นการเขาเรียกว่าบอกถึงซอฟต์พาวเวอร์ของแต่ละพื้นที่ไปในตัวด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้เมื่อกี้เราทราบปฏิทินปลายปีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าทททเขาคิดเหนือไปกว่านั้นเพราะเขาบอกว่าอยากจะให้365วันเนี่ยสามารถท่องเที่ยวได้ทุกวันก็คือโครงการ365มหัศจรรย์เมืองไทยเที่ยวได้ทุกวันผอ.ขามันเชื่อมโยงเรื่องของเทศกาลกิจกรรมร่วมกับทุกภาคส่วนไว้ยังไงคะ
ค่ะอันนี้เราก็ได้จับมือนะคะกับทุกภาคส่วนที่เป็นพันธมิตรของเราในทั้ง10ประเภทกิจการในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นที่พักร้านอาหารชุมชนท่องเที่ยวหรือว่าทางบริการสาธารณะต่างๆนะคะขนส่งเอยหรือว่าเส้นทางการบินพันธมิตรทางสายการบินหรืออะไรก็ดีนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
เราก็ได้จับมือร่วมกันหมดเลยแล้วก็ปั้นเรื่องของ
ค่ะ
5F เหมือนที่บอกนะคะโดยใช้ฟู้ดเนี่ยเป็นตัวนำ
อืม
อืม
นะคะแล้วก็ไปผนวกกับกิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้นในแต่ละพื้นที่
ค่ะ
นะคะแล้วก็ขยายระยะเวลาในการจัดงานให้ยาวนานขึ้นอย่างนี้นะคะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะทีนี้ในเรื่องของการสร้างความมั่นใจในด้านของการท่องเที่ยวบ้างล่ะคะในส่วนของทททเองเราได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวในด้านการท่องเที่ยวในบ้านเรายังไงบ้างคะ
อืม
ค่ะในแต่ละพื้นที่เลยนะคะที่เป็นพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวก็ดีเนี่ยก็จะมีหน่วยงานหลายๆหน่วยงานที่เข้ามาให้การสนับสนุนในเรื่องของการทำงานไม่ว่าจะเป็นในภาคของทางตำรวจนะคะตำรวจ
อืม ค่ะ ค่ะ
ภูธรตำรวจท่องเที่ยวนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
หรือว่าทางหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างเทศบาลอบต.หรืออะไรก็ดีนะคะ
อืม ค่ะ
ฝ่ายอำเภอก็ดี ทุกฝ่ายก็จะให้การสนับสนุนในเรื่องของการทำงานด้านความปลอดภัยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ในทุกๆกิจกรรมที่เราจัดขึ้นก็จะ
อืม
ค่ะ
เป็นการเน้นพิเศษขึ้นมาอีกค่ะ
อืม
นี่นะคะก็ถือว่าเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
รวมถึงนักท่องเที่ยวที่เข้ามาท่องเที่ยวใน
อืม
ค่ะ
พื้นที่ด้วยทีนี้พอบรรยากาศการท่องเที่ยวมันคึกคักขึ้นแล้วทางทททเองก็พยายามสนับสนุนให้การท่องเที่ยวมันสามารถท่องเที่ยวได้ทุกวันสิ่งสำคัญเลยก็คือผู้ประกอบการในพื้นที่จะต้องเป็นยังไงคะผอ
ค่ะ
ค่ะ ก็ในเรื่องของการทำงานด้านการท่องเที่ยวนะคะททท.หน่วยเดียวเนี่ยก็คงจะทำงานไม่ได้สำเร็จนะ
อืม
ค่ะ
คะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับทุกภาคส่วน นักท่องเที่ยวเขาจะเข้ามาใช้บริการเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดเราหรือพื้นที่เราเนี่ยเขาก็ต้องมองแล้วว่าในภาพรวมของจังหวัดนั้นๆเนี่ยค่ะในจังหวัด
อืม
ค่ะ
เราเนี่ยเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ
อืม
ในด้านการทำงานของฝ่ายบริการด้านการท่องเที่ยวในด้านของการ
อืม
support ต่างๆจากภาครัฐนะคะเขาก็จะมองเป็นภาพ
อืม
loop เดียวกันหมดเลยนะคะแม้แต่ในเรื่องของการเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะ
อืม
ค่ะ
คะ
ค่ะ
พี่น้องประชาชนเข้ามาเที่ยวบ้านนี้แล้วเนี่ยเจ้าของบ้านยิ้มแย้มแจ่มใสต้อนรับไหมอบอุ่นไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ในทางของการบริการสินค้าและบริการต่างๆเนี่ย
อืม
อืม
มีการเอารัดเอาเปรียบไหมนะคะมีการดูแลนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดีไหมคือเขามองทุกส่วนในภาคบริการเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
เราขายเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยเราไม่ได้ขายที่เป็นเรื่องของภาพลักษณ์ในการจับต้องได้อย่างเดียวแต่มันขายในเรื่องของ ความรู้สึกด้วย
ใช
ค่ะ
นะคะสิ่ง่ที่จับต้องโดยภาพที่เห็นอย่างเงี้ยไม่ได้ด้วยค่ะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆอย่างประกอบเข้ากันดูในทุกๆส่วนทั้งที่
ค่ะ
ค่ะ
เป็นรูปธรรมแล้วก็นามธรรม
เพราะฉะนั้นคืออย่างที่ผอบอกคือ
อืม
ทำให้เขาประทับใจมากที่สุด
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คือทำแล้วถ้าในส่วนของผู้ประกอบการคืออย่างที่ผอบอกไม่เอารัดเอาเปรียบ
ค่ะ
นะคะสำหรับ นักท่องเที่ยวก็คือซื้อขายอย่างเป็นธรรมแหละว่าง่ายๆแล้วก็อย่างประชาชนในพื้นที่ก็ทำตัวเป็นเจ้าบ้านที่ดีอย่างที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
บอกว่าเมืองไทยเป็นเมืองสยามแห่งเมืองยิ้มนะคะยิ้มต้อนรับนักท่องเที่ยว
ค่ะ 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 แต่ก็เชื่อมั่นนะคะว่าทั้งผู้ประกอบการในธุรกิจท่องเที่ยวและก็พี่น้องประชาชนเนี่ย
อืม
เราเหนื่อยเราเหน็ดเหนื่อยเราต่อสู้เราลำบากกันมาตั้งแต่ช่วงโควิดนะคะเรา
ค่ะ
ค่ะ
แย่กันมากๆแล้ววันนี้เนี่ยเราฟื้นกลับมาได้เราพลิกฟื้นขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆของประเทศเนี่ยเชื่อมั่นว่าทุกคนก็มีความตั้งใจที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยว
อืม
ดุจญาติมิตรอยู่แล้วไม่มีการเอารัดเอาเปรียบแล้วก็มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
อืม ค่ะ
อืม ทีนี้อยากให้ผอได้เชิญชวนนะคะรวมถึงเรียกว่าคือเชิญชวนมาร่วมกันเที่ยวเทศกาลถือศีลกินเจในเมืองหาดใหญ่แล้วก็ให้ฝากถึงผู้ประกอบการรวมถึงประชาชนให้เป็นเจ้าบ้านที่ดีด้วยค่ะ
ค่ะก็ขออนุญาตถือโอกาสนี้นะคะเชิญชวนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะคะได้เดินทางเข้ามาร่วมกิจกรรมเทศกาลถือศีลกินเจที่ใกล้จะถึงนี้รวมไปถึงเทศกาลลอยกระทงนะคะแล้วก็อีกหลายๆกิจกรรมที่จัดขึ้นนะคะเดือนตุลานี้ก็จะมีการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบด้วยนะคะ
ค่ะ นี่
อืม
นี่สนามใหญ่ใน
ค่ะ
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 ประเทศเราเลยนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะเล่านิดหนึ่ง
ก็
<laughs>
เพราะมีการบิ้วสนามเรียบร้อยแล้ว
ก็จะค่อนข้าง มี
อืม
การลงพื้นที่แล้วค่ะ มีพื้นที่ติดตั้งอุปกรณ์อะไรต่างๆ
ค่ะ
แล้วเพราะต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็เน้นในเรื่องของความปลอดภัยมาเป็นที่หนึ่งด้วยนะคะ
อืม
นี
ค่ะ
ก็ขอเชิญ่ชวนค่ะ ใครที่มีโอกาสนะคะ สักครั้งหนึ่งอยากให้เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดสงขลาของเรานะคะ ไม่เพียงแต่อำเภอหาดใหญ่นะคะ เรายังมีอีกหลายๆอำเภอที่มีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นอันซีน มุมมองใหม่
ค่ะ
รับรองว่าไม่เคยเห็นมาก่อนแน่นอนนะคะก็อยากให้เข้ามาร่วมสัมผัส
ค่ะ
แล้วก็มั่นใจค่ะในเรื่องของความปลอดภัย ในเรื่องของการต้อนรับความเป็นมิตรไมตรีของคนในพื้นที่ เราพร้อมที่จะอ้าแขนต้อนรับนักท่องเที่ยวดุจญาติมิตรค่ะ
นี่น่ารักมากเลย
อืม
อย่างที่ผอ.บอกย้ำอีกทีหนึ่งว่ากว่าเราจะมาถึงวันนี้
ค่ะ
กว่าที่บรรยากาศการท่องเที่ยวจะมาคึกคักขนาดนี้เนี่ยเราก็ต้องใช้เวลากัน เพราะฉะนั้นพอเขาเข้ามาแล้วสิ่งที่เราจะต้องทำให้ได้มากที่สุดก็คือการสร้างความประทับใจให้กับเขานะคะในการท่องเที่ยวโดยเฉพาะทางททท.เองก็มาชวนปลุกกระแสการท่องเที่ยวในช่วงปลายปีนี้ก็ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็การท่องเที่ยวในพื้นที่ให้กลับมาคึกคักอีกครั้งนะคะขอบพระคุณผอ.มากเลย
ค่ะ อืม
ยินดีค่ะ
ค่ะวันนี้ที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในพิราบคาบข่าวนะคะขอบพระคุณค่
ค่ะ
ค่ะยินดี
ขอบพระคุณค่ะ
ะ
ค่ะ
และวันนี้เวลาของพิราบคาบข่าวแมทแล้วนะคะสมโอน้องด้าพ่ออพร้อมด้วยทีมงานต้องลาไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ